อ๋อก็กินอยู่ครับกินอยู่
สวัสดีครับ วันนี้แวะมาดู
โอ้ย
น้องโอปอ ชบาแก้วแล้วก็พายพรชัยครับผม
อืม
เอามาเดินเล่นข้างนอก กินหญ้า
ถูกน้ำดำมาอยู่นี่ดอนเลยดู ไม่มีน้ำเลยได้กินอย่างเดียว
สร้างปลา <laughs> เออ
นี่ไม่อยากออกกล้องอีก
หนุ่มรอครับ
ใช่ครับ
พายพรชัย
พายพรชัยอยากออกกล้องครับมาเสนอ
ใช่
อืม
หน้าแล้ว
เสนอหน้าบ้างเขาก็อาจจะทิ้งทวนควันโดงด้วยนะ เฮ้ย คนโดงก็จะกลับบุรีรัมย์เหมือนกันนะครับกับน้องโอปอ
น้องโอปอ
ไพรินด้วย พรชัยอาจจะอยู่นี่ครับ
พ่อของคุณน้องกล้วยหอม
<laughs>
เอาแล้วเอาเลย
ไปแล้วครับ
ไปเลย
ปูนไปแล้ว
มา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 
คุณเนาะพี่พี่เพิ่นเอิญแล้ว
โอ้ยมา แก้วตามนั่นน่ะไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วพี่เพิ่นเอิญแล้ว
ไปแล้วครับโอปอ ได้ยินเสียงพี่สาวเรียกไปเลยครับ
พี่เอิญแล้ว ได้ยินเสียงพี่สาวไปแล้ว
น้องไข่มุก เอ้ยน้องมุกดาครับ
น้องมุกดา
มุกดาเรียกน้องน้องวิ่ง
สายพรชัยครับ
วิ่งจวดเลยครับ เหลือแต่พรชัยครับ
นี่ควานโดงครับควานชบาแก้ว
อืม ชบาแก้วแฟมิลี่
ชบาแก้วแฟมิลี่ กับพายพรชัย
มาเที่ยวครับควงสาวมาเที่ยววันนี้ครับ
มาสาวมาเที่ยวป่า
วันนี้ควงสาวมาเที่ยวประจำครับหนุ่มรูปหล่อของเรา จะมีสาวมาตลอดครับเปลี่ยนหน้ามาเรื่อยครับ
หนุ่มเนื้อหอมเนาะ หัว
แมนครับ
หัวหัวหัวกันไดนี่ไม่ไม่แห้งครับ
แมนครับ
<laughs> หัวกันไดบ่แห้งเลย
อืม
สาวมาไม่ซ้ำหน้า
ใช่ครับ ควงไม่ซ้ำหน้าครับ พรชัยของเรา
ล่วงแล้ว
ควันโดงของเราไม่รู้วันไหนจะไปครับอาจจะสิ้นเดือนเดือนนี้เดือนหน้าหรือเปล่าไม่รู้นะ ไปดู
พากันทยอย จะกลับหมดแล้ว
เดือนหน้าอาจจะเป็นยายอำไพด้วยไหม
ก็ไม่แน่ครับ สิ้นเดือนหน้า
หลายเชือกครับ ยายอำไพด้วย พี่น้องอาจจะกลับใช่ไหมยายอำไพควันยายอำไพ
ของ พรชัยไม่กลับแล้วนะ
กลับฮะ
ก็ไม่บ่กลับบ่
กลับอยู่ครับ
ครับไปอยู่กับผมครับ
<laughs> โอ้ควานดงเขาปลูกปลูกปลูกหญ้าไว้เยอะครับ
หมูย่าไปเยอะครับอาจจะฝากไว้กับควันโดงครับ
ฝากไว้กับควานดง
ใช่ อาจจะฝากควันโดงไว้ครับ ต่อไปเราคงจะเป็นแค่กาฝากครับฝากตรงนั้นฝากตรงนี้ครับ <laughs> จะเลี้ยงเองไม่ได้ครับครอบครัวใหญ่ครับ
ครอบครัวใหญ่ต้องกระจายไว้
อืม ใช่ครับเป็นกาฝากไปเรื่อยๆครับ อืม ฝั่งนู้นก็เสียงของ น้องโอปอครับ
น้องปอแม่ครอบครัว
อืมอันนั้นก็ครอบครัวใหญ่เหมือนกันครับ
ครอบครัวใหญ่
อ่าครับ สาวเรียกแล้วครับแก๊กแก๊กแก๊กครับ
นี่แหละครับพ่อน้องกล้วยหอมอยู่ เขาชีจันทร์ สุดหล่อของเรา หนุ่มเนื้อหอมกำลังมาแรง
แรงในพัทยาครับ
ครับ
อืมครับ กินต้นหมากเขาเลย
<laughs> ปาล์มเขา ออกมาเดินเล่น พอคลายเครียดบ้างนะ
ใช่ครับอยู่แต่ที่เดิมๆครับ
อยู่ที่เดิมๆก็ ก็
ซีเรียสซีเรียส
ซีเรียส ต้องให้เขาได้เดินกินนั่นกินนี่มั่ง
ทั้งไม่ใช่แค่ช้างครับทั้งควานด้วยครับ
ทั้งควานด้วย
ช่วงโควิดก็ออกมาคลายเครียดเหมือนกันครับพาช้างมา กินหญ้าคลายเครียดครับ
ครับ กินหญ้าไปด้วยก็ดูไปด้วยครับ หายคลายเครียด
คลายเครียดข้างทางไปเรื่อยครับ
จะได้ไม่คลายเครียด เนื้อหอม
จ่ายไพ่นี่จะกลับวันไหนนี่
ก็ยังไม่แน่ใจครับสิ้นเดือนหน้ามั้งยังไม่รู้
เอ่อ รอฉีดวัคซีนใช่ไหม
รอให้แฟนฉีดวัคซีนก่อนครับ
อ๋อ
รอฉีดก็ ดูไม่แน่ก็ออกพรรษา
เออก็แต่ผมว่าบอกว่าออกพรรษาดีกว่าเกี่ยวข้าวมันจะเหมาะดี
ช่วงนั้นจะมี
ช่วงนี้มันยุ่งยากหน่อยเนาะ
มี
ไม่มีข้าวเขา
ช่วง
เขาทำนาอยู่
ช่วงออกพรรษาก็พอมีฟางเกี่ยวมาเกี่ยวใหม่ให้กิน
ใช่ครับ
คนเขาก็บอกว่า ไม่ต้องกลับหรอกเขา <laughs> ยังไงอยากไปอยู่กับครอบครัวเนาะ
ครับคิดถึงบ้านแล้วครับ
คิดถึงบ้านคิดถึงลูก
ยายอำไพก็คิดถึงบ้านแล้วครับ
นู่นไปแล้วครับไปแล้วไม่รอไม่รอหนุ่มเลยนุ่น จะบาแก้วไปแล้ว
ครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่องพายพรชัยน้องน้ำตาลให้เยอะๆครับ
ไปแล้ว ไปแล้วจะบาแก้วไม่รอหนุ่มเลย
ครับสวัสดีครับ
ไม่รอไม่รอไม่รอหนุ่ม พรชัยเลยไปอย่างเดียวเลยนุ่น
มาเด้อเด้อไป ไม่ ไปน้ำลูกสร้างเขาเนี่ย
ได้ยินเสียงลูกช้างเขาร้องครับไป
เด้อ
นู่นพี่เมย์ไปตามเลย
มามามา
ต้องเป็นโตใหม่
ได้ยินเสียงสั่งหน่อยก็ไปแล้วมักสั่งหน่อย มาแล้วครับไปไล่มาแล้วพี่เมย์ไปไล่มาแล้ว <laughs> ไปไล่มาแล้วครับ ได้ยินเสียงลูกช้างเขาร้องไม่ได้ครับจะไปหาอย่างเดียวเลย นางงามไงเนาะรักเด็ก <laughs> เสียงกินหญ้า มันจะเสียบแห้ง <laughs> ดังจุบจุบ ออกมาอย่างนี้เพราะคลายเครียดนะครับผม ทั้งช้างทั้งคน ขี่กินหญ้าเล่น ตอนเย็นบรรยากาศตอนเย็น ลุงเมฟ ไอ้พรชัยอายุเท่าไหร่ล่ะ
สี่ปีครับ
สิบสี่ปี กำลังหนุ่ม กำลังหนุ่มกำลังแน่นเลยครับ หนุ่มเนื้อหอมไฟแรง พูดเขาตั้งต้นพ่อแห้งเลย <laughs> อยากกินยอดเนาะ นี่ครับ บรรยากาศตอนเย็นครับ เวลาว่างก็เอาพาช้างมาเดินเล่นดู กินหญ้าเดินยืดเส้นยืดสายไป อยู่ที่เดิมมันก็อึดอัด ต้องพามาเดินเล่นบ้างครับ ไปไหนชบาแก้วไปไหน ฮะ ไปไหนชบาแก้ว ถอยแล้ว ทางใด ไป ทางใด
มา เออ
กลับแล้วครับผม คลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม พังอำไพ Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ